หมดแล้วยังไ่ได้แปลงเนี่ปล่อยเมนเฮือนเขาต้องใช้รถใหญ่ไปแปลงอนอยู่ห้านมอหน้าเราผม่มีเวลาแปลงเนาะใช่ไหมโก็เลยชุบไปกายเลยใช้เวลาดนสุดิีผมผมไม่มีเวลาเลยก็เยอะทิ่ได้ฉันชักนี่ใช้ใบอันทิมแล้วประักทิมก็ทิมลงเลย

บ่เง้อฮะคอยไปกับทิ้นองหนึ่งคอยทอนองเที่ยวเช็ดมันหามบ่เไรมียซับบ่แล้วไปขอขักแน่แล้วเออพันว่าผู้เช้าวันว่าบ่หาคอยแล้วเทียมันอืมก็บบ้เชียให้เขาแล้เลยเชียมามาแลวก็มับเบิดเียเองเลยเนาะไปอามาันนนี่ยมันบาคอยได้แล้วยกนพักรถอืมเอามากับเบิดอะไรน่แม่เว่าชีบ่บดชื่อมือเล็กมือน่อยฮะแล้ว เออำเงินอยู่นในนห่ะอแบบเงินอยู่ในถุงนี่มันอยากชื่อได้เงินอยู่ในถุงนี่ก็จะว่ามันทอนเสรเนาะใบธนาคารใบถอนเงินเนาะตัวนี้มันก็เป็นใบผากได้ใบถอนเนาะเออเออใบถอนอันนี่ใบผากนะนะเขาเอาถอนเลยเขาก็เอาไว้แล้วใบนั้นแม่เลยเพราะมันทำเป็นหลักฐานเด้เป็นหลักฐานมาแล้เขาไปฝากไปอย่างเนาะถ้าเขาทงเขาก็เอาตัวนั้นอ้ออ่ะอืม นี่เด้นี่เงินเจ้าถอนไปเลยก็แล้วนี่ทอน,นทอนนี้หน่อยโมเมนเขาชิบวนันแปลว่าถอนไม่ได้โมเนบอกเขาก็เอาไว้นี่ให้เลยเขากา็ให้เจ้าเชิญเลยบ่ดนี่ยเ,เอาวันที่เท่ทาไรเท่าไรแล้วเจ้าเชิญให้เขาเลยโอ้โวยเขาวันแห้งย่านเขาอยู่ในหนันเนาะอืมย่านเป็นอันนั้นแล้วถือเอาไปพ้องบอุรียังว่าเงินคอยบริษัทเอาบริษัทถอนนี่แต่เงินไปโทษเลยแต่เงินหายไปเต้เชิญชื่อไปโทษนาะี่เนาะ เขาทับตาใช้อันกระตุ้นอันนั้นเจ้าเลยเป๊ะปูใช้คับบุกอัมเจ้าปฏิปยเราเห็นได้ได้ยะฉันกับมือและผู้เอาอันอันนั้นอันเห็นบอลผู้นั้นได้เขาว่กก็่อยได้ดูเรื่องจันผู้นั้นโทรมาอันนี่แล้วเวอานี้เอาอันแปลว่าไผอันเป็นเจ้าบอลให้ผู้ไปให้น่ะบอกเลย ถ่ายหูบไปให้ผู้เว่าก็ขี้นี่ไรไปไปก็ถ่ายให้เบ่าเบ่แมนเท่าเบ้าอันนั้นบ่ถ่ายหูบเนื้อไรตุไป็่อไปชชมนูควายเรือยโอ้ถ่ายชชมนูนี่เบ้าเออแมนแมนเท่าถ่ายให้มื่อน่ะเรื่องด้วยกันเลยทวงข่อยเจ้าถ่ายไปยังเจ้าหน่อยเขาเอาอันอืมแมนแมนรู้เจ้าหนัดไปอ้างเอาเงินเจ้าผากได้แล้วเอาโก้ยวอาไปในนันก็เป็นด่วยฉันมันกำบูเงินแล้วอ่ะ เงินบ้าเราอะบาทเทเออแต่กายาดอกเนี่ยอันความบางดีของเพฝนตู้เนาะความนี้แต่ว่าคู่มือนี่มันมีแล้วแบบนั้นนะมันมีแล้วแบบนั้นนะใบชำบางดูเจ้านี่ไปอ้างวะคอยนี่แหละเป็นอันอันผู้ผ่ากินจันชันจริงใบอันอันผ่ากันเด้บ่มันอยู่น้ำข่อยพี่ไม่ผากันแมนงมาถึงขั้นหนึ่งมันก็บรายละเอียดดอกมันต้องมีอันไลเซนส์นปรตู้นะต้องไปเซ็นก่อนถึงวทได้นะเพราะเขาทีได้มันก็โบราณประดิษฐ์เลยแมน ผู้เขาชี้ให้น่ก็ชี้ง่ายไปด้นกับบริวาดอกว่ามันต้องแปะโป้ไป,ปยอย่างอีงออ่อไเด้คือคนคนไปเอาเนี่ยเพื่อชี้งได้เงินนั้นอันนั้นนะกเ็เขาเฉาะเขาทำเจ้าบริวานง่ายๆแมนแมนเอาใบผักนี่ออกไปเบิ่งนี่ชื่อคอยแมนชื่อเจ้า <c oughs> ผักวันที่เท่านั้นเดือนนั้นปีนั้นเขาจะได้ไห้เจ้าแมนเช่นแล้ว แปะผู้เจ้าอี๋ทับตายอีกเนาะทับตายใช่อีกเขาจังได้เอาเงินเอามาให้แม่ดับนั่นแหละโมเมนต์แนับกะโมเมนชี้หนึ่งช่องเปะปรับแช่นั่นมันดีเพราะไงเมื่อจนเบิ่งกับทัตรเกิดอะไรเงิ้มันบ่าที่เปออกบบมีพิษหมอนั่นคันบุพเพก็บอกรูดเออเลือก็บอกรูดอยู่นั่ะหันน่ะใช่ไหมใช่มันสบายครับอืมนั้นสมัยแล้วทุกมือนี่ยจนนั่น คอนาะมาเช่นึงครัครักคือตะกี้ได้เนาะแม่ั้เาหัดในเขาหเงินน่อแจ๊มือตางไเถื่อนคนท้อนออกมาเช่นึงเี้าว่าช้ำนี่ผู้ใดเงินบ่เงินนอเงินกีบเลยบ่ตุเงินกีบงีบแมนแล้วเนาะบัดเนี้ยเขาหัดนั่ะอันยางินเขาหัดเงินนน่นอันเด็ดำดำมาได้เอาโแมสกอดนน่นเนีันติดสายไผ่หน่นบ่ตุเนี้ยวันเกียนสายไั่น่อบ่ บ่อยากก็บ่ด้านละช้ำกันแล้วกันเฮาเขียนใส่ไปมันหัดเงินน่ะหัดช้ำช้ำหย่านผุนมันเงินนั่นน่ะจ้ะพอเอาออกมาล่อไปลา่อหนาชุนนั่นาล่อไปลนาเมันก็เต็มใช่ไหมเพื่อเกือบเรือเนาะช้ำนี่ครับมัดเงินมาเสียพ่อเรามัดเงินนะคอยช่ว่าเขาวันเอาออกมาให้เลยแต่ไม่ได้ถือย่างไปนะป๋าดูวิเศษน่าได้ยินเลยพวกนันก็ไม่ได้ใส่ถุงใช่ยังไงปุะบ่เอาออกมา ไปว่าเอาออกมาแต่นั้นเลยืนออกมาอันปองเันบอนั่นเจ้าอันนั้เงินออกเงินออกเธอละชิบลาดชิบลาดออกมาให้ค่อยนะค่อยกับมองงงเลยชุมอยู่แดนไปถอนเงินหรือว่าไปผาาเงินไปจักอะไรเงินเขาแค่บํุงเงินย้งเข้าตู้ได้เลยเงินค่อยพ่าค่อยถอนเงินออกมาเนี่ยออกงาหอดทองเลยก็มันหนับเงินเลยเท็ดได้ได้บอกมันมันเบิดกำหนดเด้อ กับผ no e> ักไม่อีรับันนี้เลยพักกับเมียเมียอันผู้เอาอยู่อันบ้านนั้นี่เนี่ยอีเฮงอยูวห่วยหลาดนี่ไปพนักอีกบบบนี้เขาจะมาพวกกันรอปภัญยามันธนาคารนั่นอันไผ่มาหนำนี่ตัวเมียเนี่ยว่าตาทุกข์เขาเนี่ยเจ้างามลีนอ่ะเลยเอ้นมานี่ก้อนว่าฉันเอ้ยเขาห้องเราเนี่ยอยู่เจ้าลายประดิษฐ์วัชระเจ้าช่องปีวัชระ ผมเมอยากคนนั้นชาวช่องปีเลยเมียน้อยแล้วอ่ะชาวช่องปีกันยังไเดี๋แล้วมันเป็นสาวตุ่นเนาะจองปีเลยทุกท่านั้นไปกันอ่อนเมียประตูแล้วฉันเนาะงามว่ะบางคนก็จะบูยักเชื่อเพราะแล้วตุ่เนาะบางคนเนาะกันบ่บอกอะไรนี่ขบเชื่อเรื่อ่าเนาะบางคนไปเนาะที่เราทำทางกันใช่ไหพ่อกับลูกแล้วนั้นแหละตุ่นเนาะกันบ่บอกอะไรนี่นี่เด่นนี่ อันเมียผัวนั่นน่ะประดานโบไฮน์อันคนอ่อนช้อนเนาะเมียัวบ้านกังอันนี่นะเออนี่แหละความขาวคนเนาะอุ้ยบาเบาขาวหน่อเมียผโพนี่ซำไข่ต้มไข่ปอกเราตุ่เนาะเออหลึกแท้หนี่อนี่ปลาเต้นี่อันนี้ลูกมัดหนิอือลูกมันก็เป็นแต่สร้างในลูกคนเนาะตะมุยอยู่นี่ลูกเอาเนี่ยต้นีนลูกมนี่มันอุ้มเม่า่ันนี้บอที่ประตูมันให้กินหอดน้ำนะิชอบไดย มันบ่อไหมมันเขามันดอนไม่เอคอยน่อยจนดอนดิมันดอนโอ้ก็ถึอแสงแดดในชิ้นเบาๆเลยตัวเนาะเขาจนดอนเนาะมันดอนเบมึงก่อหันมันอาบน้ำนองชานนี่ได้คอยถ่ายโู้เออชานเอื่นในประตูนี่บ่เออนี่นี่เห็นบันก็มัโดยเฉพาะอันภาพทางไหนจะคุ้นๆเนาะก็้ังหงก็กันมังนัดนี่อืแน่นปลายชานนั่นคอยถ่ายโดยโดยโดยโอ้ยมันบ่อไหมมันนั่นนี่อีกอ่ฮุ่นชื่อมันนี่ฮุ่นงามขาวนะตัวเนาะ มันอันหนอันลูกในมันเองถ่ายอันลูกมันนอนอยู่ถ่ายเอาลูกมันนี่ลูกกับเป็นจะสั้งใช่เนาะบุกอยู่ลูกกับบุเมนวาขี่้อยขี้เล่ไมลูกันนี่บึงบึงจากแม่แล้วตเนาบึงกันเนาะนี่ได้ลดคอยแล้วเนี่ยคอยขี้เขาถ่ายเอาให้ประตูให้หุบคอยนี่นี่นี่คอยเลยเห็นบอกคอยคอยนั่งอยู่ในรถนี่ นี่แหละรถคอยแล้วนี่ให้ถ่ายให้ประตูนี่เขาอันอันโดนทหานแล้วบอนคอยเอาเอารถนะบออบอนเขาคอยไปเอารถอะไรรถประตูบอนเนี่ยตู่แมนอืมเฮ้ยขอนิยาเด้วยแป๊บเดียวคอยเล่นนี่เห็นบอนนี่คอยเล่นหนังอยู่ในรถนี่งามในประตูเนาะสีงามเลยนี่สีสียังเขาเอิ่อนี่สีน้ำตาลกับปรแมนที่ยังก็มันสีเทาสีเทาเนาะเทาสีเทาบ้านเขาเอื่เนาะบ้านเขาเอิ่อสีเทาบ้านเขาเนี่ย นี่นี่นี่ยี่นนั่นนี่คอยแล้วนี่ห่านี่ก็คอยนี่นอเด็คอยนี่รถคอยนี่มึงก็ห่านเดียว่านแต่ว่าอันมอนมอนนั่นถามคอยน่ชีเมื่อวันไหพยัยเขาอ่ะตู้ชนะนี่เด็กนี่ ชิ้มก็กุดแค่ว่ะเจ้าวันแรกขับไผ่เช่นขับวะเขาก็หัวได้คอยเขาทำคอยอะไรกลเป็นเจ้าของเหรอไผ่ขับเพราะว่าไผ่จะนั่งอยู่นี่นะอันจับปัดพงมาลลยนี่ขั้วคอยในแล้วเจ้าขับได้เนาะเอาเมาลุ้นดะไรอยู่นี่จะปัดด้านมอญด้วนคอยอ่ะมอนั่นเอาเมียะไคอยอนู่ใมออยู่บ้านนั่นด้วนอันนั่นนั่นด้วนเต๋ออึ่ง ก็ว่าโอ้ยเจ้าจะชื่อมาชื่อเอาในฮานคอยอันนี้โมลด์คอยโมเมนรถโหคอยชื่อร้านชื่อให้่คอยเอานายเข้เออชิวอมหอมไปชั้งโมเมนรถโหคอยชื่อคอยได้ชื่อพวกกีบเลยร้านชื่อใหนร้านเอาเอาหน้าให้หลานนั่นที่มันใหมหร้านแหล่ร้านันด๊อสเอาไปซื้อหลานซื้อให้ไงกับเราถึงแล้วแต่ว่าตัวนี้น่ะยังมาบริหารตัวเนาะทางมันยากเนาะ อยาวนี่มันก็จังมายากแล้วมาทางเถี่ยงาประตูเนาะนอกจากอันช่วงแรงๆพเนาะดินยี้เด็ดนี่อันนี้ลูกคอยบ้านตอนมาดพกแขนนั่นนี่เออถ่ายเอาลูกเดินลูกอันนี้นะหลายคนจะคนจะคนตัวมาทั้งหมดมั้ยนะหกคนหกคนลูกคอยนะหกคนนันลูกมันเลยบ่นเลยมีญยันนำแน่หลานพันเรื่งโอ้ลูกตัวห้าคนเนาะอืม ลูกหลานมาผูกแขนเขามาผูกแขนน้ำคอยเขามาจากบ้านแม่เขาพูนนี่เลยอันนี้นั่นบอแบนอันนี้หมอเน,นี่ยนันลูกหล่าคอยนี่นอ,อันนี้น้องคอยเนี่ยชีม้ม้วงแดงแดงเดงป็นน้องอันนี้กระลาสอันนี้<อ>นี่ได้ลูกกุก๊กนี่ได้นี่มันกลายไปเลยเสื้อขาวนะบอเออบออันนี้นันนี่ไดนะ้เสื้อขาวนี่น<ๆ>เลยแค่มีอย่างใบอันนี้ลูกกุ๊กหมอเนี่ยคุณนี่นันอยู่พุ่นประตูฮะหัวเมืองคุณบอกคุณเสื้อขาวหันนะแม่นบอกบอคุณคุณเถอะ เบ่งเบิ่งได้อใช่ไหมเบิ่งอันหมออันเมื่งอันอยู่หัวเมืองอันใส่เลยอันนี้ก็หมอทิพย์กันหมออะไรหมอลิงอันนี้อันนี้หมอลูกโกอันนี้เบิ่งก็เด้อหมออยู่หัวเมืองอยู่ใส่ก่อนนี่หมอแพ้วอันนี้นั่นอยู่ใน้ใสหมอบ่เห็นบ่เห็นหมอนี่บ่เห็นหมอบ่เห็นหมอ แผลมอหนมอลิงมอเลออันนี้น um. ่ะชะลเพ้นอันนี้อันพูใจหมกอันนี้น้องน้องชายอันนี้อันนี้ลูกโคกอันนี้มออยู่อันคือบุญนนอะบ่แม่นบ่ อันนี้เฮาเองอันนนี้เอายู่ี่มาเบิ้ดดามือนันน่ะลูกหนันมาอยู่นี่อันนี้มอสนี่ลูกโคกนี่ลูกโคกกระแบนนี่บักโลูนี่อันนี้ผู้เช่ามาแทนเชื่อกันมาแทนอนาตอันนี้ผู้เช่าอันนี้มาแทนเชลวัน ชาสลวันชาวชาสลวันนั่นเองสะชาสลวันมักนัวประตูรถประตูเนี่ยเอกสารยังมุดบันดาบประตูยังโมด้เนาะเออต้องต้องเอาไปยากไปยังนี่เนี่ยแบบเอกสารยังโมขบเนาะยังแล้วยยืดหงเลยเนาะเคย่ืดอะไ้เอกสารตามมันเขาว้านั่นของผู้เดิมมันมาแต่เวียงผู้ใดใบนั่น โอ้ oh. มเมนันแล้วมาจ oh. ากพนแล้วก็หักเขาพุนโอกเป็นผู้เหตุลูกหลานพุนเชว่าทู oh. ่ให้เขาในไว้ไในไหนว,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 วะเต็งจะเอาไป หากไปได้อย no? ู oh, okay <t os> <t os ่ในแข่งฉวานจะใกล้เฮานี่เนาะได้แต่ไปชมรองมันมีเถอะเขาเห็นไปชมรองให้เวลาเขาจะไปหันไปในการทำเป็นท่าไกลไปเงินเขาเนาะแต่ว่าถ้าเกินนั่นไกลแข่งชนะเขตนี่พูนได้เนาะได้บ่ได้วคันออกนอกแข่งเลี้ยงที่โป๊ทีโปนก็ได้บ่ถูกบ่ได้อีกได้นั่นแล้วแข่งชวานแข่งเฮาเนาะแข่งฉวานเฮาแม่นแต่ว่าบริเวณแข่งชนะเขตเนาะที่ว่าจะขึ้นไปเมืองน้องนี่ก็ือจะเอารถตัวเองเนี่ยไปบ่แม่นว่าอันนั้นเนาะแต่ว่าอ่นออกจากแข่งชนะเขตนี่บ่ได้เนาะมันเอกสารยังบ่ครบ เพ่งน่าพอใจอย่ตัวนอเอาบอเอกสารนี่ไงตอนไปเอาไม้ใหม่นะครับมาเองเลยบรตุเอาไปหลัดเอาก็ไปตัวเองไปไปกำลอง้า้ไว้กระมอนอันนี้แล้วนี่มอใช้์มงแดงๆนี่มันนมอนบคแล้วมันขับมามันสามสี่ปีแล้วมันมันได้โหลดกับยกขนาดนั่นและเนาะมันก็โอ้ยมันก็ได้นั่นแหละชาวชลวัตนั่นเองนะ ถ่ายเอาอยู่ได้นี่แล้วบันดังอยู่นี่นี่เฮือนนี่ได้ชาวเชลวันชาวเชลวันมันมาปัวโอ้บุ๊มเนว่ะมีอะไรอย่างนี้มันมาปัวน้ำนี่แหละเพราะบมันไงไม่เระตูมันปัวให้เนาะอืมตัวนี่วเขาปัวเห็นดิดิมอนสด้วยนี่อันนี้กับลูกชายอันนี้ก็นี่เห็นดิน้องน้องชายนี่อืม ยกใช้ในเดียวหมอกแดงหมอกแดงน้องใายเนาะน้องายเออหากน้องบอกว่าน้องทิศผุดทิศตัวเองได้ผู้ผ uh ุด huh. ทิศตัวเองมียิงโอผู้ทีเท่าไรเนี่ยมันแปลว่าวันมีน้องอยู่ชองคนหมอกมีมหญิงผู้นึงกับผุดอันผู้ชายผู้นึงเหมาะชื่อบรรณาอาน้องมันผุดทิศบรรณาเมญานเลยกลายเต้า มายิงใช่ผู้หนึ่งมายิงผู้นึ่งนั่นนองมันเลยโดยหาแต่ว่าันบริใกล้ตัวเองนี่อ่อนไกลตัวเองนี่ก้อนอ่อนและอ่านนะนี่นะทางชมพูตู้นี่คนนึงเนาะยังเป็นยังแมนน้องผู้นี้เนาะขันผู้นึงเออแม่นแต่ว่็เอ้ยบันไดอ่อนอื้อนยังอ่านมอนี่นอ่านนะทอนจะมีนั่นบ๊แม่นเล่นนะเล่นแล้วก็ทอนแล้วก็จังก้อนจังอ่อนจังอ่านจังย่าน จังเต้าอ่าชื่อคองกันเถกตุน้อเพราะแม่เผินชัยนั่นแหลคองกันนั่ชื่อนี่มาพักตูปูเต้าหน่อยเยวเนาะแปลว่าลูกแม่นั่นหกคนชายสามยิงสามได้หกคนเนาะยิงขันชายแต่มิดกับไม่ยิงนี่ผู้ยิงลูกกกนั่นพอเล่นไม่เล่นเด้อต่อมาแล้วก็ได้ผู้ชายบัดนี้ผู้ชายอันทิศอันอันเอื้อยพื่อนบ้าบัดนี้ได้ไม่ยิงอีกบัดนี้ เดนมันยิงกับมันได้ตัวเองนี่ผู้ชายแบบนี้ลุ้ตัวเองลงไปนี่ก็มันยิงอีกแบบนี้สัมผัสยครับเนาะวไทยกับผู้ชายแบบนี้ลุ้ผู้ชายเพื่อนกับเป็นมันยิงอีกแบบนี้ชุด้ายอะไรนั่นก็มันยิงอีกแล้วก็น้องหมออ่านนี่กับยานนี่แหละกับจังกี้เต้าเต้าสุดท้ายนั่นให้ได้น่าก็ตัวเองนี่ชื่อเอานายเต่ามันตายเมื่อแหละมันบม่ได้ตายนี่ดอกแปลว่าเมื่อเพื่อนผัวบรรคุ มาเลยโชว์มันจะพูดหมาปัวยอยู่พี่ปัวอยู่บ้านพี<อ>ป่อยมันป่วได้บ้านออกไปเข้ามอแล้วมันมันเก่ามันไปบลชหรือเอามาขึ้นมาบ้านพีอันสินใจบ้านเนาะมาอยู่พี่ก็ได้ขึ้นหนึ่งกับพนทีใจขาดตาย<ช>ดูนะเอาโทษไปใช้บ่าอันเชี่ยวเช่านี้อยูนบ้านนาดีอันพูดแหละนาดีอยู่มันเมืองอันปชยัง น้องชายผู้ทองแข่งขมวนโอ้โะลูกใช่เป็นได้เชียวว่าอ๋ยแม่กูตายเชียวเอ้ยว่าแม่กูตายยังไม่ได้ห่อใช่ไหมนี่ว่าัหเอาแล้วช่างว่าเทีโอ้ยกูนี่เชียวแล้วเชียวเอ้ยว่าฉันแม่ตายว่าฉันเออโอ้ทูไปอยากถามข่าวมุงอยู่ดีไม่แห้งบอกไปว่าแม่ตายชักไปที่เขาล่างใช่ไหเนาะเอออยู่บ้านปะน้ำหมอนั่งไปเออว่า ໂດຍໂດຍຍອດๆอ่ะทางนประตูเด้ออันเาสมือก่อนได้บันีเออมือเออได้มื้อหน้าไสิมน้ํามก่อนດຍດຍครับทางไหนตเด้อเมื่อก่อนบันี